อันนี้ก็เป็นอีกห้องน้ำหนึ่งที่อยู่ข้างล่างไว้รับแขก
มันกว้างมาก
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นโต๊ะแบบกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ข้างหลังก็เป็นครัวเหรออันนี้ก็มีอีกมุมหนึ่งเหรอนี่
ใช่ค่ะมุมเล็กๆมุมแบบ feel แบบโดดเดี่ยวเดียวดายอะไรอย่างเงี้ย
ในทองเล ข้างหลังเราทำเองเหรอที่ว่าต่อมาน่ะ
ของ ใช่ค่ะ
หรือเขาทำให้เรา
ข้างหลังมันมีแค่ตรงนี้ให้ค่ะ ข้างหลังมีแค่ตรงนี้ให้เฉยๆก็จะรกๆนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้จัด เต็มแล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเนี่ยค่ะต่อเติมทำซิงค์เพราะว่าเวลาฝนมันตกมันจะไหลลงมา ก็เลยทำแล้วก็เทปูนเทอะไรไป
บ้านไม้แล้วจ้าบ้านไม้บ้านโครงการมันมีชื่อไหมหรือว่าไม่ก็ไม่มีชื่อก็เป็น
ของแม่หน่องเจริญนะคะ
อ๋อ อันนี้เป็นครัวเย็นครัวในใช่ไหม
ค่ะเป็นแบบ
กว้างมากทุกคนดูสิ
อะไรนะ
ศิลปินสาวพราวเสน่ห์ ขวัญใจมหาชนจากวันนั้นสู่วันนี้วันนี้ไงการ์ดเขานี่ไงเขากำลังจะแจกการ์ด ปาด วันที่30 พค 2568นะครับ10 โมงเช้าพิธีสงฆ์11 โมงเช้าพระฉันเพล18 นาฬิการ่วมงาน ในปาร์ตี้ธีมแฟนตาซีแฟนซี19รับชมวงดนตรีโตเกียวมิวสิก21ประกวดชุดธีมชุดแฟนตาซีมีบอสโนตมาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างเราจะในนี้จะมีกลุ่มปิดเนาะ
ใช่ค่ะมีกลุ่ม
อยาก support เจนนี่เรื่องอะไรก็ได้ เนี่ยอยากน่ากินแล้วแต่ไปซีถามมาหลายมือหนึ่งเลยมาหลายสวดเพราะว่า มันงานแล้วมันเยอะแหละแล้วถ้าเรามาอะไรวันนี้เราก็อาจจะแบบบริมากเพราะว่าจีจ่อเนาะเขาก็จะเดินซ้ายเลี้ยว
เนี่ย
เจนนี่ไปง่ายมือบ่นี่
ไปค่ะ
อ๋อ
ไปงานพรุ่งนี้ด้วย
มีคนเตรียมอะไรไม่รอไหมนี่อ๋อ 29มาเตรียมเองใช่ไหม
เตรียม ใช่ค่ะ29เดี๋ยวหนูจะเริ่มเตรียมงาน
อาหารตกลงยัง
อ่านตรงเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จหมดแล้ว
เห็นไหมล่ะเขาเอาเท่าไหร่ล่ะ
ตอนนี้เหลือแค่เต็นท์
เจ๊ ได้เยอะอยู่นะ
เด็ดห้าอย่าง
คุ้ม ดีกว่าไปว่าอย่างถ้าไปแม่อาหารที่อ่อนพี่พูดที่บ้านพระนั่นน่ะแกโอเคอยู่นะ
กลางวันอีกก็ประมาณหมื่นกลางวันเหมือน ได้ค่ะ
ที่ผู้เราที่ทำให้ตอนวันงานที่แล้วใช่ไหม
โอเค ใช่
ไม่กระสู้ สมัยอ๋อ
สมัยก่อนเข้าค่าย
ใช่ค่ะสมัยก่อนใช่
พระเป็นถูกงานเด่นเนาะเป็น
เพิ่งทูเฮียนตอนที่วัดก่อนที่วัดสิมาค่ะน้องน้องมันทูไป ลืมตอนแรกนอนเนี่ยลืมได้ว่าบาสิมาลืม
30เรียนเชิญนะจ๊ะอันนี้คุณแม่บ่นี่เดี๋ยวคุณแม่คนไหนนี่
แม่หนูคนนี้
ซ้ายมือคุณแม่
ใช่ค่ะอันนี้แม่
อันนี้ใครคะ
อันนี้หนูสมัยตอนเด็กๆเพิ่งจัดฟันใหม่
อันนี้คุณยายบอก
อันนี้คุณยายค่ะแล้วก็คุณตาที่เสียไป
อ๋อโอ้แต่ว่าหน้าเหมือนกันทั้งบ้าน <laughs> ตากับยายกับหนาคือกันไหมพี่น้อง ก็งงว่าเอ๊ะยังไงนี่
อันนั้นลุงก็คือ
ก็คือเป็นพี่ชายของ
ใช่ค่ะเป็นพี่ชายของแม่ ที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลยมันพ่อคนที่สองที่อย่างว่าเนี่ยโต๊ะบันไดสังกะสีบาทกับเฮ็ดอะไรอะค่ะใช่เข้าลึกมากกับลบแบบไปที่กับภาพไปโรงพยาบาล
เขา
แล้วเราไปถ่ายรูปลบภูมิสกุลที่ลูก
ใครอยู่พระดูบ้านมืด
หนูมารายงานบอกว่าเออแม่หนูอาจจะไปสายเนี่ยนะหนูก็พาลุงไปหาหมออะไรอย่างเงี้ย
FC มาได้ไหมคะ
มาได้ค่ะ
ตอนคืนมาชมมาอะไรได้ไหมคะ
เรียนเชิญได้ทุกคนเลยค่ะ
FC support อ่ะนั่นนี่นู่นทักที่ไหนนี่
สามารถทักผ่านบอสก็ได้ค่ะหรือว่าทักเพจมันก็ได้
เข้าเจนนี่ดีกว่าจะได้เร็วเนาะ ทักเข้าเพจเจนนี่เลยจะได้เร็วรวดเร็วทันใจ นะจ๊ะ
โอ้แม่ก็ออกกำลังกายนะคะเพราะว่าแม่จะฟิตหุ่นมาโชว์จริง
โอ้ยจอยซะเนาะ ถ้ามีเครื่องอะไร
เพจเจนนี่
อยู่บ้านวันนั้นที่เกิดเหตุการณ์นะแม่คงจะเล่นเครื่องนี่แหละตอนเมา
อันนี้แม่เอามาให้
อันนี้เจนี่ออกกำลังกายไหมนี่
ออกค่ะก็มีตีแบบ
มือออกขึ้นเลยเหรอ
เก่งมากนักร้องหญิงค่ายโตเกียวเขาบอก
ขอบคุณค่ะ
เขา โอ้เดี๋ยวมาสัมภาษณ์วันจริงดีกว่าเราค่อยนั้นพร้อมคุณพ่อคุณแม่เนาะ มันค่อยได้แบบนั่นนี่นู่นเปิดโปงบ้านเจนี่มาได้เปิดโปงแล้วมาเห็นก่อนแล้วเพราะว่าต้องมาไล่สด
ได้ ไม่ถ้าเปิดโปงต้องไปบ้านหลัง
บ้านจริง
อุดรบ้านจริง
บ้านจริง
อันนี้เป็นบ้านใหม่
บ้านใหม่
ใช่
บ้านใหม่ที่ปลูกใหม่
บ้านจริงก็ทำใหม่เหมือนกันก่อนที่จะมาอยู่ค่ายก็ทำใหม่ ก็มีประวัติหลายยาวมีเรื่องความลับเยอะมากอันนั้นก็ค่อยว่ากัน
เปิดโปงแซมมี่
อันนี้พี่หุ่นเนี่ยจะมาโชว์หุ่นละหุ่นละหุ่นนะ
เปิดโปง ฮูลาฮูจะมีไอแซมมี่โชว์ไง
ใช่ค่ะ
ใครเล่นกีตาร์นี่มีคนเล่นกีตาร์เป็นหรอ
อ๋อหนูค่ะ
จริงหรอ
ใช่ค่ะ
เจนนี่ก็เล่นกีตาร์เป็น
เล่นกีตาร์เป็นค่ะแต่ว่าดีดไม่เป็นเพลงแค่นั้นเองค่ะ
โอ้ชาวเน็ตก็มาเล่นเปลี่ยนต้นสูง ข้าสัตว์ก็เล่นเปลี่ยนด้วยกันล่ะ
เคยเล่นตอนเด็กๆเคยเล่นตอนเด็กๆค่ะ
อันนี้สะสมอะไรนี่
อันนี้สะสมตุ๊กตามี FC ซื้อมาให้ก็เลยสะสมค่ะแล้วก็ซื้อมาเองด้วย
อ๋อ
ชอบ ใช่หนูชอบหนูก็เลยสะสม
เรียนเชิญนะครับ
ไป
คนอุดรธานีเขาเก่งเนาะเขาบอกอุดรธานี
ขอบคุณค่ะก็สิเก่งกะโอ้ยลมลุกคุกข้ามเยอะค่ะ
ตอนนี้เศร้าลงไป
ตอนนี้ก็
ไม่ล้มแล้วลื่นอย่างเดียว
ไม่ล้มแล้ว ค่ะลื่นมิ้วแบบว่าหัวถลายนิดนึงแหกโค้งนิดหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะเดี๋ยวเราก็มาอัปเดตกัน ว่าวันที่30จะมีความสนุกสนานยังเกิดขึ้นแต่ว่าน้องๆโตเกียวกับสิมาประกวดแข่งมันบอประกวดชุดมันบอ
แม่นค่ะมีกิจกรรมหลากหลายอย่างเลยค่ะ บอสนั่งข้างในกันเลยได้ค่ะมันสีหน่อย
บอให้จะไปแล้ว
อ๋อ
ที่ไปขึ้นเครื่อง
อ๋อใช่บอสต้องบิน
เอาเจนนี่ไปบอกเพื่อนแน่นั่น
นี่นะคะ หนูกราบเรียนเชิญนะคะ วันที่ 30 พฤษภานะคะ เดือนนี้เลยใกล้จะถึงวันแล้วนะคะ เรียนเชิญ FC ทุกท่านเลยไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลนะคะ มาร่วมงานขึ้นบุญบ้านใหม่แล้วก็ปาร์ตี้วันเกิดน้องเจนนี่ได้นะคะ ช่วงตอนกลางวันจะเป็นพิธีขึ้นบ้านใหม่ถวายเพลนะคะ แล้วก็ช่วงกลางคืนนะคะ ก็จะเป็นคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะคะ แล้วก็อีกวงหนึ่งก็จะเป็นวงที่หนูหามาอีกวงหนึ่งนะคะ ก็เป็นลัมซิ่งวาไรตี้นะคะ เอาใจวัยรุ่นนะคะ งานเราจะถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ มี 2 วงดนตรีนะ สนุกสนานกันแน่นอน มีประกวดชุดแฟนซี มีกิจกรรมมากมายหลายอย่าง ใครที่มาร่วมงานนะคะ สามารถประกวดชุดแฟนซีได้หมดเลยนะคะ ถ้าอยากร่วม ใช่ไม่ใช่แค่ว่าศิลปินในค่ายนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนสามารถประกวดชุดแฟนซีได้หมดเลย แต่งมาได้เลยนะคะ ไม่มีการลำเอียงใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเรามีกรรมการที่แบบว่า อันเป็นเกียรติยิ่งใหญ่ของเรามากๆนะคะ กรรมการของเราก็มีบอสเฟมนะคะ แล้วก็มีบอสโน้ตนะคะ แล้วก็ อะไรนะคะ
เมื่อคืนดิวยัง
ดีแล้วค่ะดีแล้วมาค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ ที่อาวุโสที่สุดเอาไม่ใช่ <laughs> หยอกหยอกหยอกอีกหนึ่งท่านนะคะ ก็เป็นบอสบิ๊กนะคะ ก็คือเราจะไม่มีการลำเอียงนะบอสนะบอสมีการลำเอียงว่าใครที่แบบว่าเป็นศิลปินหรือว่าเป็นศิลปินคนนอกคนในนะคะ ไม่มีการลำเอียงเราจะดูจากการความคิดสร้างสรรค์ของชุดชุดแน่นชุดเต็มไหมแฟนซีคุณเอาออกมาเป็นสไตล์แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรียนเชิญด้วยนะคะ แล้วก็มีกลุ่มปิดด้วยนะคะใช่มีกลุ่มปิดวันที่ 30 พฤษภานะคะ เป็นกลุ่มปิดขึ้นบ้านใหม่แล้วก็วันเกิดด้วยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้กับคอนเสิร์ตเนาะบอสจะบินไปกรุงเทพแล้วไปรอที่นู่น
ได้ค่ะ ขอบคุณบอสนะคะ
บ๊ายบายครับ เมื่อคืนมาไมเดอร์30พี่น้องมารวมค่าไฟเท่านั้นไม่ว่ากัน30 เดือนนี้แหละ เขาจะขึ้นบ้านใหม่ ข่อยก็เริ่มอันมาซอย ซอยงานซอยบุญ ที่ไปขึ้นเครื่องเราจะไปกรุงเทพ FC ก็มาโลดเดอร์ FC F ส่ง FC ก็พากันมาโลดเดอร์ เห็นแล้วก็ดีใจน้ำนั่งพี่น้องเพราะว่า ดูสิ บ้านน่าอยู่มาก เห็นแล้วก็ดีใจน้ำนั่ง มันอยู่ค่ายโตเกียว มีรายดอกรายได้กันพี่น้อง มีรายได้มีเงินมีคำได้เงินได้คำกัน ไม่มาอยู่เหรอลำบากเนี่ยก็คิดน้ำยุพี่น้องก็เลยเป็นศิลปินก็อยากให้ได้ให้มี ไม่น้อยหน้าใครนะ ค่ายเราศิลปินเราแต่ละคนได้เงินได้ของได้อะไรกันสุดๆอยู่ เงินในเงินในท้องยังกะคักอยู่พี่น้อง FC บริอยาก support นั่งกับมา support นั่งเป็นของขวัญยังไม่ต้อง เป็นเงินเป็นยังเป็นแนวอย่างแนวกินมาซอยงานเป็น นั่งอะไร